โปงเปงโปงเปงโปงเปง ศัตรูมาทำอะไรชั้นนี้ <laughs> มาลุมกัน วันนี้เราจะทำคลิปชั้น 9 ภายใน 10 นาทีกัน แต่อันนี้ผมเควสผ่านแล้ว ช่างมัน เราก็ทำภารกิจให้รู้ล่วง แทนที่จะทำจากชั้นน้อยๆไล่ขึ้นไป อันนี้ทำจาก 11 ลงมา 11 10 9 ต่อไปก็ 8 ลงมาเรื่อยๆฮะวันละอัน 2 อัน แต่ชั้น 1 คงไม่ต้องทำหรอกมั้ง ชิวๆครับ มันอ่อนลงอะ <laughs> ศัตรูมันกากลงไม่ต้องเอาจริงมากก็ได้ โอ้ยเบา เสียงดังเกินเสียงดังเกิน โอเค ไปไป ซึม ตัวไหนไม่รู้ว่าสับเข้าไปเอ้ย ฟาบ ตัวไหนวะ นี่ตะกแตนตะกแตน เอ้ย สับตะกแตน สับตัวอะไรเนี่ย โอ้ สับผิดตัว ซึม โอ้ย กระตุก กระตุกอะไรวะ ไปครับ ไปครับ วิ่งครับ วิ่งครับ วิ่ง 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 โย โย ตัวไหนวะ ตัวไหนวะ อันนี้ไม่มี ไปต่อ ยาวไป แต่คอมนี้คลิปนี้ก็5 นาทีก็พอมั้ง ตัวไหนวะ ตัวนี้ปะ ซึม โซเนะ นี่แหละ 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 โอ้ย นี่แหละ ตัวไหนไม่รู้ สับมั่วเข้าไป กวาบ โดนทุกตัว อลังการอีกแล้ว ทำไมรู้สึกแหลกๆวะ แหลกแปลกๆ โอ้โห แป๊บเดียว ถ่ายรูปที่ระลึกก่อน นี่แน่ เข้าไป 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 สับมั่วแหลกครับ จริงๆชั้นนี้ไม่ฆ่าทุกตัวยังได้แล้วนะ ไป กำแพงแตกแล้ว เฮ้ย มาถูกทางเหรอวะ เอาไปเอากล่องก่อนก็ได้ เวลาเยอะ เยอะเปล่าวะ น่าจะทันแหละ เพราะว่าศัตรูมันกากลงอะ วิ่งวิ่งวิ่ง อันนี้น่าจะเป็นโกเลม เนาะโกเลมยืนติดกันขนาดนี้ไม่ไงโดนเป็นหมู่คณะไปดิ ปึ้ม โอเค นี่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  อันนั้นน่าจะเป็นกล่องนะให้คนอื่นวิ่งไปเก็บก็ได้ เราวิ่งไปห้องนู้นเลย ไปแล้ว ได้คอร์ดเฟรม10อันเอง วิ่งครับวิ่ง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  go go วิ่งวิ่งวิ่งเข้าไป ช่วงนี้แม่งชั้น12แม่งทำท่าว่าจะเข้าแต่ก็ไม่มาสักที เอ๊ะทำไมไอ้ตัวนี้มันยังขึ้นอยู่เลยวะ ไอ้ตัวนี้มันไอ้นี่มันตัวเปิดประตูไม่เหรอวะ ทำไมมันยังอยู่ มันมาตรงนั้นได้ยังไง เฮ้ยตัวไหนวะนี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่ คลิปนี้จะกลายเป็นคลิปชิลมากเกินไปแล้วมาเยอะ แถมเวลน้อยกว่าเดิม ต้องรอนู่นเลยชั้น12มานี่โหดแน่นอนเลย เวลไม่ถึงสักคน ดูดิชื่อแต่ว่าชื่อมอนในด่านนี้ก็ยังสีแดงอยู่เลยนะเนี่ย แล้วมีคนหายไปคนหนึ่งวะอ๋อไม่มีโอเคครบครบ go เร็วมากครับ เพิ่งจะ4 นาทีปะเนี่ย นี่ขนาดวิ่งไปเก็บของเลย มันแพ้อะไรอะ โอ้ยแพ้เลยเปลี่ยนเหรอเปลี่ยนนะเปลี่ยน ปื๊ดจึง ทำอะไรวะแมวจอกมาก ทิมเข้าไป โคตรถึกก็ถึก ทิม ตรงไปตรงไปตรงไป ศัตรูออกมาทำอะไรชั้นนี้ <laughs> มาลุมกระตืบมันไงถามแปลกเก๋าเหรอเก๋าเหรอ นี่แน่แลกเดี๋ยวเราโอ้ยไม่โดนด้วยช้าไป นี่นี่ฆ่าแม่งเฮ้ยชึบชึบชึบเก๋าเหรอเก๋าเหรอเก๋าเหรอ นี่เนี่ยแทงหมู20,000ฆ่าแม่งฆ่าแม่งฆ่าแม่งทำไมแต่ทำไมรู้สึกแรกๆนี่ครับท่าคอมโบครับ ทิมแล้วก็ทิมด้วยท่านี้ ปึ๊บ20,000ทิมเอาอีกที โอ้โห วองกุเลกุล่า ถ่ายรูปถ่ายรูปที่ระลึกก่อนที่ระทึกที่ระทึก ทิม ตรงเปงตรงเปง ใครเป็นไล่ลำอยู่ข้างหลังมองไม่เห็น เฮ้ยทิม เอ้ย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  ทีมเข้าไป สุดคลิปนี้ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะมันศัตรูมันอ่อนลง <laughs> รอคลิปชั้น12เลย คลิปชั้น12น่าจะมัน พอเวลไม่น่าจะถึงแล้วก็คน นี่ อีเก๋แทงเข้าไป เฮ้ยมีเวลาบัฟของเถ ทีมแทงโอ้ยมันเตะเป็นพายุเลยวะเอ้ยนั่นท่าใหม่วะไม่เคยเห็น ท่าเตะเป็นพายุเลยนะ การเบรกแล้ว การเบรก ทิมการเบรก ลงไปโอ้โห4,000 4,000 4,000รัวๆ 4,000รัวๆนี่20,000ทิมเข้าไป20,000ทิมเข้าไป28,000เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยว ไปอยู่ใกล้วาร์ปโหเอาเฮ้ยยา เต็มหน้า กะมาสวยๆแม่ง อีเก๋ นี่ไง skill ลุมตึบ skill ลุมตึบ ทัน ใช้เวลาไป7 นาที โอเค ทีนี้เราได้คลิปแล้วคลิปเบาๆ ถ้ามีสัก16 คนนี่อาจจะสนุก ทำไมเสียงเราเปลี่ยนไป มีอะไรน่าสนใจไหมด้านนี้ โอ้ยโอเคครับไว้เจอกัน นี่เดี๋ยว part ต่อไป <laughs> เรายืนตัวม่วงไงโอเคครับไว้เจอกัน